โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมแพทนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง reshade แล้วก็จะมาสอนแก้ไขสำหรับใครที่มี reshade อยู่แล้วทำไมผมกด home ไม่ติดเลย ปกติก็ใช้ปกติ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนแก้ไขด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาที่เว็บนี้เลยครับ เว็บนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะ อยู่ในคอมเมนต์นะครับผมไปหาโหลดได้เลย พอเรามาหน้านี้เราก็จะเจอ reshade เวอร์ชัน สี่จุดเก้าจุดหนึ่ง นะครับผม ย้ำนะครับต้องเป็นเวอร์ชัน สี่จุดเก้าจุดหนึ่ง เท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้ มันก็จะไม่สามารถกด home ได้นะครับ แล้วก็วิธีนี้ใครที่มี reshade อยู่แล้วแต่กด home ไม่ติด เราไม่ต้องถอนการติดตั้ง reshade นั้นก็ได้นะครับผมเราลงทับไปเลยก็ได้ พอมาถึงตรงนี้เรากดดาวน์โหลดปุ๊บโอเคแล้วเราก็รอมันสักพักนึงเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ฝั่งขวา พอโหลดเสร็จแล้วเราก็เปิดไฟล์ขึ้นมาหรือเราก็ไปหาตรงที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ เราจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมานะครับผมเป็นโปรแกรมนี้ พอเราได้โปรแกรมนี้เราก็กดดับเบิลคลิกไปเลยนะครับผม พอกดดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเรากดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็กดตรงนี้ เอ้ย ลืมบอกว่าสำหรับใครที่ไม่เจอตัวเกมนะครับ เราก็กดสำหรับใครที่มีตัวเกมไม่มีตัวเกมตรงนี้นะ ย้ำนะครับที่ไม่มีนะสำหรับใครที่มีแล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เรากด browse ขึ้นมา แล้วเราก็ค้นหาตัวเกมของเราที่เป็น .file exe นะ ตัวเกมนี้ก็คือตัวเกม จี ที เอ นะครับ ไม่ใช่ fivem นะ ก็คือ จี ที เอ พอเราเจอแล้วเรากด open ขึ้นมา แล้วเราก็จะได้ตรงนี้ พอเราได้ตรงนี้เรากดคลิกเข้าไปแล้วกดตรงนี้เลยครับผม ปึ๊บ สำหรับใครที่มี reshade เวอร์ชันใหม่อยู่แล้วแต่กด home ไม่ติดมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะสำหรับคนที่ไม่เคยมี reshade ก็อาจจะไม่ขึ้นตรงนี้ มันจะข้ามไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเรากดอัปเดตไปเลยนะครับผมพอมาถึงตรงนี้เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับเราเรากดตรงนี้ทีนึงปุ๊บเรากดตรงนี้ให้มันเลือกทุกอันนะครับย้ำนะครับให้มันเลือกทุกอันนะ ต้องเช็คก็ได้เช็คให้ดีนะครับ ให้มันเลือกทุกอัน พอมาถึงตรงนี้เรากดโอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แรงหน่อยคอมแรงหน่อยก็จะรอประมาณนาทีสองนาทีสำหรับใครที่คอมไม่ค่อยแรงก็รอแป๊บหนึ่งอ่าโอเค ตรงนี้เสร็จแล้ว เรากดปิดไปได้เลยครับผม พอขั้นตอนต่อไปเราเข้า FiveM เลยครับผม เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมสำหรับใครที่เข้า FiveM มาแล้วก็จะขึ้นหน้านี้นะครับผมสำหรับใครที่มันยังมีโหลดอะไรอยู่ข้างบนตรงนี้ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับให้มันมาขึ้นแบบเป็นปกติแบบนี้ก็คือถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกด home ดูนะ ผมจะกด home ดูปึ๊บนี่ครับกดได้แล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ